สามครั้ง uh พุท huh> ธังสระนังกัจฉามิธรรมังสระนังกัจฉามิสังฆังสระนังกัจฉามิทุติย ja ัง okay. ปิพุทธังสระนังกัจฉามิทุติยังปิธรรมังสระนังกัจฉามิทุติยังปิสังฆังสระนังกัจฉามิตาติยังปิพุทธังสระนังกัจฉามิตาติยังปิธรรมังสระนังกัจฉามิตาติยังปิสังฆังสระนังกัจฉามิ อรหังสัมมาสัมพุทโธพระครวาพุทธังพระคุาังพวาสีสวากขาโตขรตาธรรมโนธรรมันนมาสามสุปฏิปันโนพระควาโตสาวะกสังโฆสังขางนิมาครับคุณพระผู้คุณระ้ทางคุณสูงบิดาบุญญาบุาจารด์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสวิเศษีอิอิเศษีพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธตีติอิอิติปิโสวิเศษีอิอิเศษีพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธตติอิ อิติปิโสวิเศออเศพุทธนามอะอมนาพุทธังโสออโสตังพุทธติติอิติปิโสพระคบาหังสัมมาสัมพุทธโธวิชชาเจรนาสัมตันโยุพโตโลภิทูนิปโรปิสาสันสาระติเดรมาโมนุสานานพุทธโะคบาลติอิติปิโสพระคบาอะหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาเจรนาสัมปานโยุพโตโลภิทู อนุตตรโธปุริสาธรรมสารัต <hi> ิส hey? ัตตะเทวมโนตานังพุทโธปการติอิติปิโสปการวาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชากะรานาสังตวรโกตโตโลเกตุอนุตตรโธปุริสาธรรมสารัติสัตตะเทวมโนตานังพุทโธปการติสีวลีจัมหาเทโรเทวตาเมลปุจิโตโสละกพบดยาติภูมหฐานบัญญัตังโยธา สีวดีจะมหาเถโรยักขะเทวาภิปูชิตโสรหงภริยาทิอีหัมมันธามิตังสัทธาสีวดีเถระผู้นางเอตังโสตีลาตังพะวันตุเีสีวดีจะมหาเถโรเถวาตาภราปูชิตโสรหงภริยาทิอีหัมมันธามิตังสัทธาสีวดีจะมหาเถโรยักขะเทวาภิปูชิตโสรหงภริยาทิอีหัมมันธามิตังสัทธาสีวดีเถระผู้นางเอตังโสตีลาตังพะวันตุเี สีวลีจะมหาเทโลเทวตานะปุชิโตโสระโหปติญาติมิอาหารมันธามิตังสทธาสีวลีจะมหาเทโลยักขาเทวาพิปุชิโตโสรโหปฏิญาติมีอาหารมันธามิตังสทธาสีวลีเทละผุ้นังเอตังโสตีระพังมันตุเมอิติอิติอิติโสชโลนะโมพุทธายะยัถาพุดโมนะอิติอิติอิติโสทโรนะโมพุทธายะยัตถาพุดโมนะ อิต so no no ิอิต <normal noise> ah ิอิต ah ิสุทัตโณนะโมพุทธายะญะธาพุทโณนะโมโพธิสัตว์ตอาคันติมายะอิติปะกวานะโมโพธิสัตว์ตอาคันติมายะอิติปะกวานะโมโพธิสัตว์ตอาคันติมายะอิติปะกวาปุตตะกุอิตันตักสินาชโยตังอิปุตตะกุอิตันตักสินาชโยตังอิปุตตะกุอิตันตักสินาชโยตังอิ สัมพุทธชจิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธจิตาสัพพโสคุณวิพาสัมปัตโตนรุตโมมหาลาพังสัพพสิทธิพระวันตุเมสัมพุทธชจิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธาจิตาสัพพโสคุณวิพาสัมปัตโตนรุตโมมหาลาพังสัพพสิทธิพระวันตุเมสัมพุทธชจิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชจิตา สัพพะโสคุณวิภาสัพปตูมรุตโมมหาลาภันิาาาสัพพะติทิพะวันตุเมสาธุสาธุสาธุกา,า,ทารทั้ง